สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการ Motorcycle รายการที่วิเคราะห์เจาะลึกทุกความเคลื่อนไหว ทุกความเป็นไปในวงการรถจักรยานยนต์ดำเนินรายการโดยผมสุรชัย พันธ์เพิ่มพูนครับ ช่วงแรกของรายการเราจะมาวิเคราะห์ความเคลื่อนไหวของ Yamaha ในงาน Motor Expo 2017 ที่จะมาถึงนี้ มีคุณผู้ชมสอบถามกันเข้ามาอย่างมากมาย เกี่ยวกับ Yamaha M-Slaz 150 ว่าจะมีการปรับเปลี่ยนรูปโฉมดีไซน์ใหม่หรือไม่ในงานครั้งนี้ ย้อนหลังกลับไปเมื่อ 2 ปีที่ผ่านมาในงาน Motor Expo 2015 M-Slaz 150 เปิดตัวครั้งแรกอย่างยิ่งใหญ่ ด้วยรูปโฉมดีไซน์ที่มีความทันสมัย แหลมคม และโฉบเฉี่ยวยอดจองถล่มทลายนะครับในงาน Motor Expo 2 ปีที่ผ่านมา และในปีนี้วาระครบรอบ 2 ปีของ M-Slaz หลายคนอยากเห็นการปรับเปลี่ยนรูปโฉมดีไซน์ใหม่นั้นต้องบอกเลยครับว่า ถ้าพูดถึงตามหลักการปกติแล้ว รถมอเตอร์ไซค์หนึ่งรุ่นใหม่ จะมีการเปลี่ยนโฉมเปลี่ยนดีไซน์นั้นต้องรอเวลาอย่างน้อย 3-4 ปี แต่ว่า M-Slaz 150 นั้นเพิ่งจะผ่านพ้นเพียงแค่ 2 ปีเท่านั้น เพราะฉะนั้นนะครับการจะปรับเปลี่ยนโฉมดีไซน์ใหม่คงเป็นไปไม่ได้ในช่วงเวลานี้อย่างแน่นอน อย่างเร็วสุดที่จะมีการเปลี่ยนโฉมดีไซน์ของ M-Slaz 150 ก็คือครบรอบ 3 ปีหรือ 4 ปีในอีก 1 ปีข้างหน้าเป็นอย่างเร็วที่สุดครับ เพราะฉะนั้นหลายคนที่เฝ้ารอคอยการเปิดตัว M-Slaz โฉมใหม่ในปีนี้บอกได้เลยครับว่าไม่ต้องลุ้นไม่ต้องรอ จากการตรวจสอบข้อมูลอย่างใกล้ชิดนะครับพอจะบอกคุณผู้ชมได้ว่า M-Slaz 150 ในปีนี้น่าจะเป็นการปรับเปลี่ยนสีสันลายกราฟิกใหม่เท่านั้น เพราะฉะนั้นใครหลายคนที่รอโฉมใหม่นะครับบอกอีกครั้งหนึ่งครับว่าไม่ต้องรอสีใหม่เตรียมพอจะเปิดตัวแล้วในงาน Motor Expo 2017 ที่จะมาถึง และในส่วนของเครื่องยนต์ที่ผมได้มีการวิเคราะห์ข้อมูลไปล่วงหน้า ว่าจะมีการปรับเปลี่ยนเครื่องยนต์ใหม่นั้น ขณะนี้จากการตรวจสอบข้อมูลแล้วนะครับยืนยันว่าเครื่องยนต์ของ M-Slaz 150 จะยังคง 150 cc ต่อไปอีกอย่างน้อย 1 ปีครับแฟนๆ Yamaha หลายคนที่ติดตามข้อมูลข่าวสารเป็นประจำนะครับหลายคนอยากให้มีการปรับเปลี่ยนเครื่องยนต์ใหม่เป็น 155 cc เช่นเดียวกับ YZF R15 รุ่นใหม่ของปี 2017 นั่นเองครับเรื่องการปรับเปลี่ยนเครื่องยนต์ใหม่นั้นเป็นอะไรที่ทุกคนสามารถคาดเดาได้เพราะว่า M-Slaz 150 รุ่นปัจจุบันนี้ใช้เครื่องยนต์ของ YZF R15 รุ่นแรกที่ออกสู่ตลาดเมืองไทย เพราะฉะนั้นเมื่อ YZF R15 รุ่นปัจจุบันนี้มีการเปลี่ยนเครื่องยนต์ใหม่จาก 150 cc เป็น 155 cc พร้อมวาล์วแปรผัน VVA หลายคนก็คาดเดาได้ไม่ยากครับว่าในอนาคตนั้น M-Slaz จะมีการปรับเปลี่ยนเครื่องยนต์ใหม่แน่นอนจาก 150 เป็น 155 cc อย่างไรก็ตามในวาระครบรอบ 2 ปีของ M-Slaz 150 ในเมืองไทย จะมีการปรับเปลี่ยนเครื่องยนต์ใหม่หรือไม่ในงานครั้งนี้ต้องบอกว่าโอกาสปรับเปลี่ยนนั้นมีแต่น้อยมาก ถึงนาทีนี้แล้วสามารถบอกคุณผู้ชมได้ครับว่า M-Slaz 150 จะยังคงใช้เครื่องยนต์ตัวเดิม 150 cc ออกไปอีกอย่างน้อย 1 ปีครับ แฟนๆ Yamaha ที่ขับขี่ M-Slaz อยู่ในขณะนี้สบายใจได้ครับว่า M-Slaz 150 นั้นจะยังคงรูปโฉมเดิม เครื่องยนต์เดิมต่อไปอีกอย่างน้อยก็ 1 ปี ยังไม่ตกรุ่นอย่างแน่นอนครับ Yamaha เองกำลังจับตามองความเคลื่อนไหวของ Honda CB 150R และ Ninja 150 รวมถึง Z150 ที่จะมีการเปิดตัวในช่วงปีหน้าเช่นกัน เพราะฉะนั้นถ้าหากว่า Ninja 150 และ Z150 เปิดตัวในปี 2018 อย่างแท้จริงแล้ว Yamaha อาจจะเป็นการตลบหลังในช่วงปลายปีหน้าก็เป็นได้ ขณะนี้ข้อมูลเชิงลึกยืนยันเข้ามาครับว่าการปรับโฉมดีไซน์ของ M-Slaz นั้นจะเกิดขึ้นในช่วงปลายปีหน้าครับ รอดูตลาดของ CB 150R รวมถึง Z150 และ Suzuki GSX S150 ว่าทิศทางจะไปทางไหน ซึ่ง Yamaha จะยังคงเดิมเรื่องของดีไซน์ในสไตล์ของ Aggressive ที่มีความแหลมคมและโฉบเฉี่ยว ดูตามรูปการแล้วนะครับ Yamaha น่าจะเป็นขั้นสุดท้ายในปลายปีหน้าที่จะมีการตลบหลังคู่แข่งในขนาด 150 cc กับมอเตอร์ไซค์ในสไตล์ Naked Sport หรือ Sport เปลือยนั่นเองครับ ซึ่ง Yamaha ยังไม่จำเป็นต้องมีการปรับเปลี่ยนรูปโฉมหรือว่าเครื่องยนต์ของ M-Slaz ในปีนี้ เพราะจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เร็วเกินไป รอดูคู่แข่งขยับตัวก่อน จากนั้นจะเป็นการปิดฉากปลายปีหน้า เรื่องราวของ M-Slaz 155 cc จะเป็นอย่างไร ติดตามกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ